สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนครับผม คลิปนี้ผมก็ จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับลูกหมูอนุบาล ลูกหมูหลังหย่านมครับ ที่เอามาอนุบาล ผมก็เชื่อว่า พี่ๆทุกคนน้าๆทุกคนทุกๆฟาร์มต้องเจอปัญหาเกี่ยวกับ หมูน้อยนี่ขี้หยอดท้องเสียครับพี่น้อง สำหรับปัญหาหลักๆที่เหตุให้หมูน้อยท้องเสียเนี่ยก็คือว่าหนึ่งอากาศเย็นครับพี่น้อง อากาศเย็นก็หมายถึงว่าลมจากภายนอกนี่โกกเข้ามาหรือพัดเข้ามาแห้งครับ แล้วก็ในคอกเฮานี่บ่มีไอ้โคมไฟครับ ลูกหมูหลังหย่านมนี่ก็จำเป็นที่สุดก็คือว่าต้องมีโคมไฟครับพี่น้อง เพื่อให้ความอบอุ่นครับ แล้วก็พื้นคอกครับ อย่างที่สองคือพื้นคอกครับพี่น้อง พื้นคอก พื้นคอกปูนนี่จะบ่เหมาะสำหรับหมูอนุบาลเด้อครับพี่น้องเด้อหลังหย่านมนี่ เพราะว่าพื้นคอกมันจะเย็นครับ ถ้าเป็นพื้นปูนเนาะ อย่างที่สามพี่น้อง อย่างที่สามนี่ เรื่องนี้สำคัญเด้อพี่น้องเด้อ การให้อาหารครับพี่น้อง การให้อาหารหมูน้อยหลังหย่านมนี่ครับก็ควรเป็นอาหารนมนะครับเนาะ อาหารนม แล้วก็การให้อาหารนี่ หนึ่งละบ่ต้องให้หลายครับพี่น้อง ให้ทีละหน่อย แต่ว่าให้บ่อยๆครับ ถ้าให้หลายปุ๊บออกมาหลายปุ๊บ มันจะมีปัญหาก็คือว่าหนึ่งละ อาหารนี่ไหลออกมาหลายแล้วก็ไปถึกน้ำครับพี่น้อง พอไปถึกน้ำปุ๊บ อาหารเน่าครับ อาหารเน่าเฮ็ดให้หมูที่กินไปนี่ท้องเสียครับพี่น้อง พอท้องเสียปุ๊บ เกิดอาการขี้หยอดขี้ไหลครับพี่น้อง สำหรับลูกหมูคอกใดที่ท้องเสียนี่ก็ ควรที่จะฉีดยาครับพี่น้องฉีดยา อย่างน้อยสามเข็มติดต่อกันเลยนะครับเด้อ สำหรับตัวยานี่ผมจะมาพูดถึงครับ เพราะว่าตัวยานี้ตัวยาที่แบบฉีดหมูท้องเสีย จะต่างกันกับยาบ้านเฮาครับพี่น้อง แต่หลักๆก็คือหนึ่งเรื่องโคมไฟการให้ความอบอุ่น อุณหภูมิต้องอุ่นครับลมต้องบ่โกก พื้นคอกถ้าจะให้ดีสุดเป็นพื้นพลาสติกครับพื้นพื้นพลาสติกหรือว่าพื้นในตะแกรงตาข่ายเล็กนะครับพี่น้อง พื้นปูนนี่จะบ่เหมาะครับช่วงแรกช่วงอนุบาลนะครับ หลังจากอนุบาลได้ สามสิบถึงสี่สิบห้ามื้อครับ ค่อยเอาลงย้ายไปคอกขุนกับพี่น้อง ถ้าเฮ็ดจังซี่ปุ๊บหมูเฮานี่จะสุขภาพดีครับ ถ้าเกิดว่าหย่านมปุ๊บเฮาเอามาลงคอกปูนเลยเนี่ย เปอร์เซ็นต์การท้องเสียเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าอากาศเย็นปุ๊บท้องจะเสียปั๊บทันทีครับ อันนี้ก็เป็นหมูน้อยที่หย่านมอาทิตย์ที่ผ่านมาครับพี่น้อง ก็ได้เจ็ดมื้อนี่ครับพี่น้อง เจ็ดมื้อครับ กัดหมูท้องเสียก็ยังบ่มีนะครับพี่น้องเด้อมีกันหน่อยครับพี่น้อง หมูหกเจ็ดร้อยตัวนี่ก็ท้องเสียประมาณบ่เกินสิบตัวมั้งพี่น้องนี่ ผมก็ยังบ่เห็นอยู่ครับ ยังบ่มีเลยครับพี่น้องนี่หมูท้องเสียนี่ถ้าหมูท้องเสียปุ๊บเราจะสังเกตได้จากจากจากอุจจาระครับพี่น้องจากขี้หมูนี่ครับ มันจะเป็นเหลืองๆบางตัวก็จะเป็นน้ำ หรือว่าสังเกตได้จากก้นหมูครับบางตัวนี่จะก้นแดงเลยครับเพราะว่ามันขี้หลายนะครับท้องพี่น้องท้องเสียหลายครับก้นจะแดง เหตุให้หมูนี่โตซ่าแล้วก็เหตุให้หมูตัวอื่นนี่ ติดไปน้ำครับพี่น้อง เหตุให้หมูในคอกนั่นนี่ใหญ่ซ่าครับ เหตุให้เราเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ครับพี่น้องก็ลองเอาไปปรับเปลี่ยนกันเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดที่เลี้ยงหมูอยู่หรือว่ามือใหม่ที่ กำลังเฮ็ดอยู่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับหมูท้องเสียหลังหย่านม ลองไปปรับเปลี่ยนเบิ่งครับพี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามกันทางช่อง YouTube อีสานอินโคเรียครับพี่น้องสวัสดีครับ